คือถ้าคุณเป็นนายกอะค่ะเขาจะวิจารณ์คุณแบบมีหลักการหรือไม่มีหลักการนะคุณต้องรับได้ทั้งหมดเขาวิจารณ์แบบงี่เง่าคุณต้องมีขันติธรรมต่อสิ่งนั้น
จริงๆง่ายๆนะเริ่มต้นก็คือเปิดคอมเมนต์ในเพจก่อนผมว่า
ในแง่ของการอยู่ร่วมกันของสังคมสมัยใหม่การที่เราให้ตลกหรือให้นักแสดงหรือให้การแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เอาผู้มีอำนาจเอาคนที่เป็นผู้นำประเทศมาล้อเลียนได้ every once in a while อะมันช่วยมันเหมือนกาต้มน้ำที่มันเดือดเดือดเดือดแล้วเราไม่เผยอฝาของกามันก็จะระเบิดออกมาใช่ไหมคะแต่การที่เราปล่อยให้มีการล้อเลียนบ้างมีการเล่นตลกบ้างมีการตบหัวลูบหลังอะไรกันบ้างจากคนที่ด้อยอำนาจกว่ามันเหมือนเผยอหม้อต้มน้ำที่เดือดๆอะแล้วให้ไอมันระเหย แล้วก็ กลับมาเข้าสู่สภาวะสมดุล
จริงๆง่ายๆนะเริ่มต้นก็คือเปิดคอมเมนต์ในเพจก่อนผมว่า จริงๆอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของการปิดฝาไว้ไงปิดฝาหม้อไว้มันเลยทำให้เห็นใหญ่เลยว่าไม่พร้อมจะรับ แล้วมันก็บอกถึง EQ ในหลายๆส่วนด้วยเช่นกันซึ่งบังเอิญว่าเหมือนกันครั้งนี้ตัวท่านเองอาจจะไม่ได้ออกมาร้องแร่แหกกระเชิญนะครับคนอื่นอาจจะเป็นคนพูดซะมากกว่าพูดแทนนะฮะแต่ว่าที่ผ่านๆมาในหลายๆครั้งก็ต้องยอมรับว่าท่านได้แสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดให้เราเห็นกันอยู่เยอะมากกับเรื่องแบบนี้หรือเวลาที่โดนซักคำถามที่ท่านแค่ไม่พอใจในคำถามเท่านั้นเองนะซึ่งบางทีไม่ได้เป็นคำถามที่แย่ด้วยเป็นคำถามที่ท่านควรตอบด้วยก็โมโหใส่สละอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเราเห็นเรื่องของโทษนะวุฒิภาวะของผู้นำผมอ่านแค่รู้สึกว่าอ่านยังเด็กกว่ามากแต่ว่า มันก็ไม่เกี่ยวกับว่าเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้พูดกันด้วยเรื่องของวัยวุฒิแต่เรากำลังพูดกันเรื่องของคุณวุฒิซึ่งบางทีคุณวุฒิไม่ได้มาพร้อมกับวัยวุฒิเสมอไปนะฮะ
คือไม่ต้องพูดว่าวิจารณ์ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์หรือวิจารณ์ด้วยจรรยาบรรณวิจารณ์ด้วยหลักการสื่อไม่ต้อง วิจารณ์ full stop จบ คือถ้าคุณเป็นนายกอะค่ะเขาจะวิจารณ์คุณแบบมีหลักการหรือไม่มีหลักการนะคุณต้องรับได้ทั้งหมด ถ้าเขาวิจารณ์อย่างมีหลักการคุณก็รับไปปรับปรุงถ้าเขาวิจารณ์แบบงี่เง่า
บางทีมันก็
คุณต้องมีขันติธรรมต่อสิ่งนั้น
บางทีเพราะฉะนั้นกระจกเงาอ่ะหรือเพื่อนสนิทหรือคนที่อยู่รอบตัวมันสำคัญและพวกเหล่านี้มันก็เป็นผมว่ามันเป็นเสียงสะท้อนที่สำคัญ ผมเข้าใจว่าคุณฟังทั้งหมดไม่ได้ แต่ไม่ฟังเลยก็ไม่ได้นะ จริงๆผมคิดว่าแล้วเมื่อสักครู่มีข้อความส่งมาบอกว่า
แต่มันยากนะค่ะ
มีข้อความหนึ่งส่งมาบอกว่า
ส่งมาว่า
เวลามีคนอื่นมาด่าคุณน่ะคุณชอบหรือไง ไม่ชอบแต่ไม่เป็นไร แยกแยะได้ และรับฟังด้วยแต่เช่นกันนะถ้าอยู่ดีๆพร้อมเพรียงกันด่าอย่างประสานเสียงแล้วมากขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ยมันไม่เกี่ยวกับรับได้หรือไม่ได้
อืม
มันเกี่ยวกับยอมรับหรือไม่ยอมรับแล้วมันต้องเริ่มพิจารณาตัวเองว่าหรือจะจริงวะคนเราต้องถามตัวเองอยู่บ่อยๆนะว่าหรือจะจริงหรือฉันจะผิดหรือฉันจะไม่ดีหรือฉันจะบกพร่องหรือฉันจะพัฒนาได้หรือฉันจะปรับปรุงได้ไม่ใช่แบบว่าอ๋อไม่เป็นไรฉันไม่แคร์อ๋อไม่เป็นไรฉันไม่แคร์อันนั้นก็น่ากลัวแล้วอ่ะ มันมีจุดที่มันคลางแคลงใจได้หมดเลยว่าอ่ะแน่นอนนะสว250คนเนี่ยหนามทิ่มแทงและ
อืม
ในอีกด้านนึงนะมันทำให้ไม่มีความสง่างามใดๆเหลืออยู่ เพราะว่ามันคือการแต่งตั้ง
ค่ะ
ซึ่งการแต่งตั้งก็คือการถ้ามันก็เหมือนกับคะแนนจัดตั้งมาแล้วอะ
ใช
แน่นอนมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่อง
่
common sense ที่สุดที่เราจะต้องเข้าใจได้ว่า
อืม
ยังไงมันก็คือการต่างตอบแทนไกลๆดีๆนี่เองหรือแม้แต่องค์กรอิสระอื่นๆที่ทำหน้าที่ในการใช้ในการพิจารณาเพื่อเอามาอาบน้ำร้อนใส่ตะกร้าล้างน้ำเพื่อให้ดูมีความชอบธรรมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันมาจากการแต่งตั้งมาทั้งหมดมันก็คือจับวางมาเพราะฉะนั้นมันจะผ่านการพิจารณายังไงก็แล้วแต่
อืม
ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ซื่อสัตย์ยุติธรรมนะแต่มันพึงที่จะทำให้คนรู้สึกเช่นนั้นได้แบบที่คุณต้องเข้าใจว่าทำไมก็ถึงรู้สึก
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆ ทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ